สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ก็ กำลังร้อนแรงต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆ ผมนำมาแบ่งปันก็ส่วนมากก็จะเป็น ราคาไม่แรงครับเพื่อนๆ ก็คำนึงถึง งบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ อยากจะได้ของแท้ราคา ไม่แรงมากนะครับเพื่อนๆฮะ ผมก็พยายามสรรหาราคาไม่แรงมากนะเพื่อนๆนะฮะ ก็แท้ทันหลวงปู่ปลุกเสกแต่ราคายังไม่แรงเพื่อจะนำมาให้สมาชิกได้เช่าบูชากันในราคาถูกๆนะครับเพื่อนๆก็วันนี้มีมีมาใหม่นะฮะเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเมื่อเช้านี้เองนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่สามรายการนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ มาดู องค์แรกเลยครับเพื่อนๆนะฮะ องค์แรกก็จะเป็น เป็นเหรียญพุทธยันตีนะครับเพื่อนๆนะ เป็นเหรียญเป็นเหรียญพุทธยันตีนะครับเพื่อนๆรูปทรงแบบออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับนะฮะ จะเป็น นาคคู่นะครับเพื่อนๆนะฮะนาคคู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ สวยงามมากเลยนะ เป็นเสมานาคคู่ออกแบบได้สวยงามอลังการมากๆนะครับเพื่อนๆก็จะมี พญานาคอยู่ซ้ายขวานะ คมๆชัดๆแบบนี้นะครับพญานาค อ่าดูฮะ คมๆชัดๆแบบนี้เลย รุ่นนี้สวยงามนะน่าใช้มากเลยออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะมีพญานาค สององค์ นะฮะซ้ายขวา ก็ด้านบนก็จะเป็นซุ้มลายกระหนกนะครับออกแบบได้สวยงามมากๆนะฮะก็บน ศีรษะหลวงพ่อก็จะมีมียันนะเมตินะครับคมๆชัดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆฮะ ฮะ เพื่อนจดจำดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับเพื่อนๆนะ เป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับนะเป็นสมาธินะฮะนั่งบนบัว นั่งบนฐานบัวสองชั้นนะครับนะฮะคมๆชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ก็ ก็จะมีต่อโค้ดทุกองค์นะครับเพื่อนๆนะ ก็ในร่องยันก็จะมีเส้นเสี้ยงคมๆนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ ก่อนในร่องในร่องยันก็จะมีเส้นคมๆนะครับเพื่อนๆแท้เลยแบบนี้แท้เลยนะครับเพื่อนๆ ต้องต่อคมๆชัดๆลึกๆด้วยนะครับเพื่อนๆฮะ ตรงปลายยันเนี่ยในร่องในร่องยันก็จะมีเส้นเสี้ยนคมๆเล็กๆก็มีทุกองค์นะฮะเพื่อนๆนะ ฮะ ดูตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนะ เพราะตรงนี้มันเก๊ทำยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆมีทุกมีทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆนะสังเกตดูในร่องยันนะ ตรงนี้ฮะตรงลูกศรชี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมี เส้นสายฝนเล็กๆในร่องยันนะครับนะ แบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับเพื่อนๆนะ ก็ ก็ดูผิวพรรณ ผิวพรรณธรรมชาตินะฮะต้องดูผิวพรรณธรรมชาติด้วยนะครับเพื่อนๆผิวพรรณธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีเส้นเสี้ยนนะฮะ เกิดจากการปั๊มนะตามผิวเหรียญนะฮะเพื่อนๆนะฮะสวยงามมากเลยครับนะ ก็ดูไม่ยากครับนะท่านที่ชำนาญแล้วก็ ดูแค่ผิวก็รู้แล้วฮะฮะ เพื่อนๆใด สำหรับท่านที่ชำนาญแล้วนะครับเขาก็ดูแค่ผิวก็รู้แล้วว่าแท้นะครับเพื่อนเนี่ย อาจจะเป็นขอบตัดนะครับเพื่อนๆ ธรรมชาติเหรียญแท้นะครับไม่ไม่ได้ตัดทีเดียวนะครับเพื่อนๆ นะฮะตัดและฉีกนิดนึงนะฮะ จะมีรอยฉีกฮะเพราะว่าไม่ได้ตัดทีเดียวนะครับ นี่ฮะดูนะครับเพื่อนๆนะตัดและฉีกนะฮะ ขอบเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ นี่ครับขอบเหรียญต้องเป็นแบบนี้ตัดและฉีกนิดนึงนะฮะ เหรียญแท้นะครับเพื่อนๆ ตัดและฉีกนิดนึงนะครับเนี่ย ครับ ก็หูเหรียญก็จะมีรอยปิ้นนิดๆนึงฮะเพราะว่า ปิ้นอย่างธรรมชาตินะครับหูเหรียญนะครับ ปิ้นอย่างธรรมชาตินะครับ นะหูเหรียญจะมีรอยปิ้นอย่างธรรมชาตินะครับเพื่อนๆตรงตรงบ่านะฮะตรงมุมบ่าจะมีเนื้อเกินพับอยู่นะครับ เกิดการจากการปั๊มการตัดเหรียญนะฮะ ก็มีทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆเนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับนะ เป็นคีบนะเป็นคีบรอยตัดฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นรอยคีบตัดธรรมชาติของเขา เพื่อนๆดูตรงฟอนต์หนังสือก็ได้นะครับฟอนต์ ฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย นะฮะเนี่ย ตัวหนังสือต้องคมๆนะครับเป็นแท่งๆนะครับ ตัวหนังสือจะไม่บี้ไม่แบนนะครับเพื่อนๆ ต้องคมๆชัดๆนะฮะเป็นแท่งๆนะครับเพื่อนๆเราดูแค่ตัวหนังสือก็ก็รู้แล้วครับแท้นะครับเพื่อนๆเนี่ย อันด้านหลังจะเป็นยันนะฮะ เป็นยัน คมๆลึกๆชัดๆเป็นแท่งๆเลยครับ ยันก็ต้องเป็นแท่งๆไม่ล้มนะครับเพื่อนๆไม่ล้มนะ ยันไม่ล้มไม่บี้ไม่แบนนะครับนะ พระพรหมปัญโย มหาโพธิสัตว์นะครับ นะ พระครูประสาทพรหมคุณหงส์ สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย เราดูแค่ฟอนต์หนังสือก็ได้ครับแค่นี้ก็แท้เลยนะครับเพื่อนๆดูแค่ฟอนต์หนังสือก็รู้เลยแท้นะครับ นะ สวยๆเลย ครับ ก็ ก็ วันนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนมีสองเหรียญนะครับเพื่อนๆ อ่าสวยพอๆกันเลยครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าสวยพอๆกันเลย ก็สวยชัดคมเหมือนกัน นะฮะ ผมมีมาสองเหรียญนะครับเนี่ยฮะ สวยพอๆกันเลยครับเพื่อนๆ นะฮะ ไปดูนะครับ ก็จะเหมือนกันฮะ ก็จะมีรอยปิ้นเหมือนกันนะครับขอบๆนะฮะนี่ฮะ รอยปิ้นจะเกิดเกิดจากการตัดนะครับเพื่อนๆอยู่ข้างเหรียญนี่ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็น จะมีเนื้อเนื้อเนื้อพับเกินอยู่นะครับ เนี่ยจะมีเนื้อเกินพับๆอยู่นะครับ เนี่ยจะมีเนื้อเกินพับอยู่นะครับเพื่อนๆตรงขอบเหรียญนะครับมีเนื้อเกินพับอยู่ นะฮะ นะฮะด้านนี้ก็จะมีเนื้อเกินพับอยู่นะครับ เหมือนกันเลยครับตำหนิเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงรูห่วงนะครับ ก็จะมี การเจาะจะมีปิ้นเล็กน้อยนะครับเหมือนกันฮะ ก็จะมีปิ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้จะมีรอยตัดฉีกเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็จะมีร่องรอยการตัดฉีกเหมือนกันนะครับ สวยทั้งคู่เลยครับเพื่อนๆสวยทั้งคู่เลยนะครับ นี่ฮะที่สวยแบบนี้ราคาก็จะแรงหน่อยนะครับ ก็ตั้งแต่พันกว่าถึงสองพันกว่านะครับเนี่ย เพราะผมขายในกลุ่มก็พันกว่าเลยนะครับเพื่อนๆในกลุ่มก็พันกว่าสองพันเลยนะครับเพราะว่าสภาพที่สวยอย่างเงี้ยหายากนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่า วันนี้ผม ได้มาไม่แรงนะครับเพื่อนๆขอแบ่งเขามาไม่แรงครับ บอกว่าจะมาแบ่งให้สมาชิกในช่องนะครับ ผมก็ขอเขามาแบ่งให้สมาชิกในช่องฮะ นะเพื่อนนะราคาที่สวยนี้ต้องมีทะลุ สองพัน กว่านะครับเพื่อนๆ สภาพที่สวยอย่างนี้ฮะเพราะผมเปิดลงขายในกลุ่มก็พันกว่าแล้วนะครับ นะ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจชื่นชอบนะศรัทธาหลวงปู่หงนะ นะฮะ ผมคัดมาให้แล้วเลือกมาให้แล้วครับก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ผมเปิดแบ่งให้นะครับนะสำหรับท่านที่งบน้อยๆนะครับ ค่ะท่านสำหรับท่านที่งบน้อยๆเอาไปบูชา แทนรุ่นดังๆแพงๆได้นะครับว่าพุทธคุณก็ไม่ด้อยกว่ากันนะครับเพราะว่าหลวงปู่หงท่านก็เสกให้อย่างดีเข้มขลังทุกรุ่นนะฮะ เพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ รุ่นนี้ออกที่สุสานทุ่งมนนะครับเป็นรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับ ฮะ ผมอยากแบ่งให้สมาชิกนะครับเพื่อนๆ ก็อยากแบ่งให้จริงๆเลยฮะก็องค์นี้ก็ บอกตรงๆนะ ผมขายต่ำกว่าทุนมากๆเลยอยากให้สมาชิกช่องเอาไปบูชา ผมเปิดไว้เอาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆนะฮะผมเอาเหรียญละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะเพื่อนๆที่เคยเช่าผมไปก็อาจจะรู้ดีนะฮะบางรายการนี่ผมผมไม่ได้เลยครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย แถมขาดทุนด้วยนะครับบางรายการนี่ผมไม่ได้เลยนะครับแถมขาดทุนอีกต่างหากนะครับเพื่อนๆที่เช่าพระผมไปคงรู้ดีนะครับนะฮะ ผมบางบางรายการนี่ขาดเยอะมาก แต่ผมก็อยากจะแบ่งนะฮะ แบ่งให้สมาชิกช่องเอาไว้บูชานะครับ นะฮะ เพื่อนๆที่ไม่กล้าเช่าเพราะว่าอาจจะดูไม่เป็นนะครับ ผมก็ย้ำตลอดเวลาย้ำทุก อี พี เลยครับว่า ถ้าเพื่อนดูไม่เป็นนะครับก็แคปรูปนะฮะแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ เอาไปให้เซียนใหญ่เขาดูก่อนนะครับว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ อ่าเพื่อนๆมั่นใจแล้วค่อยมาปิดกันนะครับเพราะว่า ผมก็จะ ยุติธรรมโปร่งใสกับสมาชิกทุกท่านอยู่แล้วนะฮะ ผมไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะฮะผมยุติธรรมโปร่งใส กับสมาชิกทุกๆคนนะครับอ่า ราคานี้ก็ มีผลถึงสิ้นเดือนนะครับเพื่อนๆก็เดือนหน้าก็อาจจะปรับราคาใหม่นะฮะเพราะว่าพระมีขึ้นมีลงนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ก็จะเป็น เป็นลูกอมชันหมาก ฮะอมชันหมากนะครับก็จะหายากแล้วนะครับ ฮะ ตอนนี้จะมีคล้ายๆต่อโค้ดด้านล่างนะอันนี้ติดปิดทองเดิมๆจากวัดนะครับเพื่อนๆเนี่ยปิดทองเดิมๆพุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงนะคำหมากท่านเนี่ย อภิธิหารศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งมหานิยมเป็นทั้งคลาดแคล้วอยู่ยงคงกระพันนะฮะ เพื่อนๆเข้าไปดูประวัติคำหมากของท่านได้เลยนะครับเป็นมหาอุดนะครับ อาจารย์ยุทธนันท์ท่านก็กล่าวไว้ว่าหลวงปู่เคี้ยวหมากอยู่นะฮะคายก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกนะฮะ กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกอาจารย์ยุทธนันท์ท่านเล่าให้ฟังนะหลวงปู่ท่านเคี้ยวหมากอยู่นะฮะคายก็ไม่ออกนะฮะ ก็ อาจารย์ยุทธนันท์ท่านเลยขอหลวงปู่ว่า อยากเอามาทำ เป็นวัตถุมงคลนะฮะ หลวงปู่หงท่านก็อนุญาตให้อาจารย์ยุทธนันท์หลวงปู่หงท่านก็อนุญาตให้อาจารย์ยุทธนันท์ ได้นำคำหมากของท่านที่คายไม่ออกนะฮะเป็นเป็นมหาอุดนะครับ มาทำเป็น ผงผสมในมวลสารต่างๆนะ นะฮะ ตามประวัติท่านอาจารย์ยุทธนันท์ก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ เป็นคำหมากของท่านที่ เป็นได้เป็นทั้งมหาอุดมหานิยมโชคลาภค้าขายเมตตานะฮะเพื่อน อันนี้เป็นลูกอมชันหมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ผมเปิดแบ่งให้สมาชิกเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับฮะที่สวยเลยเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ องค์นี้จะเป็น เป็นชันหมากเป็น เนื้อผงพุทธคุณผสมชันหมากนะครับนะ นะ ก็อันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมชันหมากฮะ จะมีกดโค้ดนะครับเพื่อนๆอันนี้จะมีกดสองโค้ดนะครับนะ อันนี้นะ ก็จะกดสองโค้ดนะครับเพื่อนๆด้านล่างกดณเมตินะฮะเพื่อนๆ ด้านบนจะตอกกดโค้ดนะครับนะ อันจะมีสองโค้ดนะครับ พุทธคุณก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศ แล้วก็แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันเป็นมหาอุด ก็ ความหมายของท่านนี่ไม่ธรรมดานะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ นะฮะ แต่ลูกนี้ก็จะมากับพร้อม พระคาถานะครับเนี่ย มาพร้อมพระคาถานะครับนะ รุ่นก้าวหน้าดีนะครับรุ่นนี้ฮะ ก็ราคายังไม่แรงนะเพื่อนๆราคายังไม่แรงฮะ เป็นวัตถุที่ใช้พุทธคุณ ใช้แทนรุ่นดังๆได้เลยนะครับใช้แทนรุ่นดังๆแพงๆได้เลยนะครับ ลูกนี้นะครับ ผมเอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆเอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่า ผมลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลย เพื่อนๆชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะครับ สามารถโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ นะฮะก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆพระทุกรายการผมก็รับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ เพื่อนๆไม่มั่นใจก็แคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนนะครับเพื่อนๆที่สำคัญนี่ผมไม่มีค่าจัดส่ง นะฮะ ผมส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกด ติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้นะครับก็โอกาสหน้าก็จะมีหลวงปู่หงส์มาให้ชมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับก็ขออำนาจบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ คุ้มครองเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีนะครับ